กราบสวัสดีพี่น้อง <laughs> กราบสวัสดีก็ว่าประสาทหนาวพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี แฟนแฟนมุสกุสุคนสู้หมองสุบอนง่วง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 
โอ้ระยะพี่น้องครับ
พบปะกับช่องเบาแฟนเก่าเนี่ยกับบรรยากาศตอนเศร้า
สบายดีพี่น้อง
ๆนี่
สบายดียามเช้าเช้าพี่น้อง
ขับรถขับรถแล้วนะจะไม่ต้องปิดหน้ามากก็ได้ดอก
วันนี้ไปตลาดพี่น้องเอ้ย
พากันไปตลาดนัดพี่น้อง
มาซื้อเสื้อกันหนาวลูกชายหนาวแห้ง
จักสิทันดูทันจักซื้อหยังเลยพี่น้องเอ้ยว่าซื้อหยังไปเห็น เบิ่งกัน
ซื้อเสื้อ
ถนนหนทางสนเส้นผู้ไปก็ไปผู้มาก็มาพี่น้อง
นี่แน่นะซื้อเสื้อ พี่น้อง นี่แน่ซื้อเสื้อพี่น้องเอ้ย
สง เขาเจ้ามาเอาเลยพี่น้องว่าเป็นตลาดวิทย์หรือว่าสิท่านอยู่บ่เด้
หลบบ่ อ่าตกของมากว่ะ
เขาเจ้ามาแซ่ๆแล้วซักกระตือน้องก็ไป
นะเรา
ลูกชายบ่ได้เอามานำป้าน้ำปลาบุญ
โอ้ไปเดี๋ยวมานำ
หนาวขนาดลูกชายมานำป่านนี้ท่านได้หอดไซดอก
รถจักรซับ
ขี่รถจักรคันเก่าเลยล่ะพี่น้อง
รถใหญ่แค่ละพ่อเนาะ
ใจ
เอา
พระเจ้าก็กำลังไปก็รีบ
ก็ฮอดหมู่บ้านนึงพี่น้อง
เขาก็ฮอดสองหมู่บ้านที่สองนี่หลังจากที่บ้านสาวการ์ตูนมาก็เป็น บ้านนางดามบ้านน้องไว้ตัวนี้
ก็บ่ไกลเนาะ
ต่อไปก็เป็นบ้านโศก
ที่รถจักรบ่ไกล
อ้าวต่อไปก็เป็นบ้านคึมสว่างพี่น้องเอ้ย
บ่ไกลที่รถนั่นน่ะทางดีก็ประมาณ
แม่นแล้วน้องหัวน้องหัวกลางดึง
สิบนาทีก็ฮอด
โอ้ยกระจายทันตื่นท่านได้ปิดไฟ
พี่น้องสบายเนาะ
บรรยากาศเนี่ยท้องฟ้า
ว่าอากาศหนาว
แต่เป็นแสงเดือนท่านได้ขึ้นพี่น้องเอ้ยเนี่ย ป้อมเพชรขอโทษขออภัยนะพี่น้องเด้อขี่รถอยู่
เดินเด่นเด้อ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
อัน สิ่งรถตายจะไม่ได้ไปจะได้นะพี่น้อง
ท่านจะมาท่าน
ตลาดมันมีค้าบ่
วิ่งแล้ว
มันทางกับพี่น้องเอ้ยจังซี่นี่แหละ ยามนี้นะใครแน่นี่ มื้อน่ะขี่รถไถพาน้องน้ำโศกไปส่งรถไถให้ย่า เกือบตายพี่น้องเอ้ยเต้นดงเด้งดงเด้งเฮาก็ใส่เส้นทางตัวนี้เลยแหละ หากรถไถเพื่อนสิฮอดเต้นดงดงอยู่เพราะเพื่อไปฮอดแล้วเจ็บคิงวัดน้องน้ำโศกก็ได้
สองชั่วโมง ฮอดแล้วพี่น้องแล้วฮอดแล้ว
ฮอดแล้วพูนหมู่บ้านหลังคาข้างหน้านะ
นี่นี่รัฐสถานี สัญญาณโทรศัพท์
มงหันนะบ่มงลักสถานีนี่เนาะตลาดเนาะ
แอน ฮอดแล้วไปยังไกลเตยครับก่อน
ยังไกลเติบ พาชมวิวไปเรื่อยๆเพื่อสิฮอดตลาด ไปฮอดตลาดเที่ยวตลาดห้างเนาะพี่น้องเนาะบ่เห็น
ต้องการพอ คนมาขายมาเท่านั้น
ก็เจ้ามาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยน่ะ
มาเขาก็ไปดิ
อ่าเปิดไฟนี่ไงกุ๊กกิ๊ก
มาพี่น้องมา
พี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่น้อง พายุ
ไปอยู่เข้ามา
พายุ โพดโพ
ไปอยู่
อืมพี่น้องเอ้ยนี่
ไปอยู่โลกนี้มาเนี่ยอันตรายนี่เนาะ
โพดโพโพดโพขับรถก็บ่ได้บาด
ตายแท้ๆ
นี่ล่ะถนนหนทางของบ้านสาวการ์ตูนพี่น้อง
เมืองลาวเหรอนะ
เมืองลาว เราแจ้งแจ้งซะ ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ แต่ก็ม่วนไปอีกแบบเด้อพี่น้องเอ้ย
เข้าได้ ม่วนจะได้ม่วนที่หุ่นตาเลย
ม่วนขี้ฝุ่นเข้าตา <laughs> คันบ่มีขี้ฝุ่นเข้าตาแสดงว่าผิดปกติแล้ว <laughs> เฮาก็อยู่จังซี่เฮาก็ใช้ชีวิตแบบนี้เฮาก็ม่วนแหล้วเนาะพี่น้อง เขาเจ้ามาหมดแล้ว
บอกว่าเขาจะ
ฮอดแล้วพี่น้อง
เขาจะบ่ได้ไปอันนี้
ไปแล้วแหละเสื้อผ้าเต็มกระตารถอยู่
เขาบ่ได้ เขาบ่ได้ซื้อหยัง
เสื้อผ้าเต็มกระตารถอยู่เฮ้ย ของเขาเจ้า
เจซีไปแล้วก็
บ้านเจซีน
ไปเจซี โอ้ย
ใกล้ฮอดแล้วล่ะพี่น้อง
ยังยังยัง ยังอีกยาวนาน
บ่ได้อีกยาวแล้วยังอีกแป๊บเดียวก็ฮอด มาที่นี่
โอ้นะคันนี้ก็มาตลาด
เออมาตลาดมาน้องกันแต่อยู่บ้านอยู่แล้วนี่อันนี้บ้านใหม่น้องหวาใต้ขี่ก่อนพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันอยู่หั่นคิดว่าเขาเจ้าสิไปไส เขาเจ้าก็มาตลาด
โอ้ยังลายอยู่รถที่คือเต็มอยู่
สิเกี่ยวกันหยังกับรถพี่น้องเนาะ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วเด้ตลาดรถจอดพี่น้อง
คนลายอยู่ไหน
ตลาดนัดเขตภูดอย
เขาเอารถไว้ใช้รถเขา
เอาไว้ทางในพู้นแหล้วทางประตูพู้นแหล้วสิไว้หยังไว้ไกลเขาลักไปแฮงเอาเขาลักไปมันเขาสิลักไปขี่พี่น้องลักไปจูถิ่ม
เออ เจเจ เจยาวมา
อืมไปไปเซิน ไปเคน
เออ ไปกันกันเนาะ
เอาไว้เลยไว้นี่แล้ว
เอาของเจ้า
เขาลักไปจูถิ่มพี่น้องไปพี่น้องไปเบิ่งตลาดนำกันเด้อ อืม หวยมันยังไว้ไว้ไว้อยู่ มาแต่เก่ามันบ่ได้หลายนะนี่เด้
มันหลายต่อ คนหลายพี่น้องเอ้ย ฮ่าตัวมันยังกระดอกกระเดียแท้เนี่ย
เบี้ยใหญ่น่ะเมื่อแล้ว มาถึงผู้ใด โอ้สบายเลยนั่น เมื่อเมื่อมา
สมัยเห็น
เขาก็มาฮอดเดี๋ยวนี้
อืมอืม เย็นดิ ซื้อยัง
มาลุ้นมาซ้อนน้องกันพี่น้องสาวการ์ตูนสิได้ยังไปฝากลูกชายเนาะ
ซื้อ ในขนมก่อนหนึง
ขนมก้อนหนึงบ่ต้องต้องมาก็ได้ดอกแต่ขนมก้อนหนึง
แต่แรกซื้อเสื้อก่อน
ไปเบิ่งเสื้อกันหนาวให้ลูกกันเนาะพี่ซื้อเสื้อ
อ่าตัว
น่ะมาฮอดแล้วจับปากเลย
คือบ่
มันน้อยเนาะนั่นนี่เนาะ
อืม แม่นโดย
ใช่ไหมค่ะ แม่ค้าพ่อค้าเอ้ย
เลือกเลยนะ เลือกโลด
นี่ไงพวกซ้ำบักอ้ายนี่บ่ได้นี่นะ
อืม
ซ้ำบักเตี้ยน้อยบ่ได้นี่
คนหลายเลยพี่น้องเอ้ย ไผก็มาซื้อเสื้อกันหนาวนี่
มันหนาวเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่มันบ่พอพ่อโตเฮ้ย พอจะได้เป็นแคบๆนั่นนี่นี่นะนี่
ให้ลูกชายนะ
เอออันนี้เป็นข้อมือนี่ นะอันนี้อันนี้ก็ไม่มี อันนี้นะแม่นุ่งก็ได้
หืม
อันนี้ก็สิเอากันนั่นนี่งามนี่ลูกชาย
แม่นบ่
นี่
แต่สองตัวนะ
เออ จักเดือนลูกเจ้านั้น เออ หกเดือนของข่อยน่ะเก้าเดือนฝ่าย
ตัวน้อยๆนะ
บูฮูน้ำหนัก <laughs> ไปติดตั้งแต่ล่าสุดนั่นอัน
ตัวน้อยๆนะ
ได้หกโลฝ่ายตั้งแต่มันหกเดือนโห
ปานเก้าเก้าโลบัด
ใหญ่ว่าจักสนะ ใหญ่สนะอันนี้น่ะน้อยบ่ของเจ้าน่ะ อืม
ลูกเราใหญ่เนาะ เออตัวใหญ่
โตเท่าไรนี่นะ
ตัวละสิบพันกีบซื้อรถ
จักถามพ่อค้าก็บ่บอกใส่ทงแลนหนี้ซะบ่
<laughs> ขายดีราคา
พี่น้องเอ้ยจับเอาจับเอาบ่ฮู้ราคาคัดพอ คัดพ่อค้าบ่บอกจับแลนโลด
ตัวเท่าไหร่นะ ห้าสิบบาท
ตัวละห้าสิบบาทบ่ เฮ้ยสูตรมันว่าจักอันนี้แหละเอามาดูพี่ <laughs> เออนี่แหละ
อื มบ่คนละอย่าง
คนเออคนละสีเด้
ตีน คนละสี
นี่นี่ ยามันคนละสีกัน เคยได้เดี๋ยวลูกคนนั้นน่ะได้ได้
เช้าเท่าใด
ใช่จ้ะ ใส่ถุงผลห้องคนยิบเลยแล้วก็หายซะบ่ดิ
แล้ว
พ่อค้านี่
แล้วใส่ถุงแล้ว
อืมใช่จะส่งแล้ว เจ้าว่าเราเอาไปดูจะส่งเลย ลองลองเบิ่ง เอาชุดนี้เนาะ
เนาะ
อันนี้ ยึดอารมณ์โดดมันจะ
ถ้าได้ทั้งหมดนะ
ร้อยสี่สิบ
เจ้าก็ให้เพิ่นแล้วนะ ซื้อเรียบร้อยพี่น้องเป็นเงินร้อยสี่สิบบาท ซื้อให้ลูกชายพี่น้องเอ้ย
ส่งนะแพงกว่าซื้ออันส่งนะแพงไหม
ตัวละห้าสิบบ่
อืม มันบ่มันบ่มีวอร์มของเด็กน้อยดิ วอร์มเด็กน้อย วอร์มจะได้แบบนี้แต่ของเด็กน้อยนี่อยู่
เดี๋ยวเขาใส่ตัวนี้แทน
นี่แต่ตัวนี้เนาะอันนี้น่ะได้อีกแล้ว
นี่ตัวนี้ได้นี่นี่
เท่าใด
มันบ่ได้ลูกเฮามันน้อย
ลูกน้อยก็ดอก
ลูกเฮามันน้อยเกิน บ่ทันได้พอปี
มันใหญ่ โอ้พอเจซี
โอ้เจ็บสีคนงามเด้อพี่น้อง
เจซีเพิ่นงามเนาะ อ่าเจสี
บ้านใหม่
บ้านใหม่
มีตับมีมีตับมีไตมีมีสามอย่าง
ยังนี่น้อง
น้องนั่นเด้แบบอันซะแล้วก็มี แกะออกจากนี่แหละค่ะบ่อยากได้หลาย
อืมโลเท่าไหร่ขายเป็นโล
ขายโลละร้อย
อืม มันจะตับเหรอปิ้งให้ลูกชาย เอาไปจะเอาอยู่บ่
จะได้นะ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
มันบ่เน่าบ่หรอบ่
เอาตัวใดนะ รับประกันบ่มีเน่า
อยู่เป็นน้ำเงียบๆแท้
นั่นแหละยังว่า
เอาน้ำแข็ง ละลาย
<laughs> น้ำแข็งอะพี่น้อง
เออ เขาตู้แข็ง ขาไว้ตู้อ่อนนี่เน่า
แต่เมื่อเขาก็เอาไว้แข้งคือกันบ่
เมื่อจาก
ซื้อ
เป็นแต่เอาอยู่บ่เฮ้ย
กับเขาซ่องฟีด
หมูแล้วเนาะ
ถ้าบ่ทันอยากก็ฟีดไว้
ซื้อตับให้ลูกชายพี่น้องเอ้ย
มีถุงเดียวนี่
แม่
เอาเอาถุงนี้ละ เอาไปปิ้งให้ลูกชาย ของไก่ได้โลเท่าไหร่อืม
ตัวนี้บ่ ไก่โลห้าสิบ
เอาอยู่
บ่ฮู้แล้วแต่
มีแต่บ่มือ
มีแต่บ่ฮู้ มันสุกแล้วก็นำนำ
เอาก็ยะเอาแต่อันนี้ละมาเงินนะ
จกกันแล้ว
มือข่อยน่ะจับอันนี้
ทงเท่าไหร่ปานนี้
ห้าสิบบาท
อ๋อ
ถาดไข่พิซซ่าเอาถาด
ทงห้าสิบบาท
พิซซ่าเลือถาดหนึ่ง
ซื้อเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ย
ร้อยห้าสิบ เอาร้อยเศร้าเอาบ่สิรุดให้เอาบ่ เลือถาดสุดท้ายโอ้ยจะเป็น ได้อย่างน้อง
ได้
เออซื้อซอยเอื้อยก่อนนะ
สี
อืม มันขึ้นรถก็ออก
คลิปนี้ก็จะลงเพียงแค่นี้พี่น้องถ้าติดใจก็ต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี